เอาละนี่คงเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่สองของมันสินะ รายงานหมาป่าหัวงอกตอนนี้หมาป่าตาบอดเจอคลังน้ำมันที่สองของมันแล้วโอ้ยระเบิดมันเลย โอ้โหระเบิดอย่างรุนแรง โคตรสวยงามเลยครับทำระเบิดได้สุดจัดประหลัดบอกมากผมสะใจจริงๆย้ายก้นของนายด่วนเลยไปหา cover ใหม่เร็วเข้า agent ไปหาที่ cover ตำแหน่งใหม่ก่อนที่พวก sniper จะลุมกระถึงกระด้งดาบนาย ตัวนี้คงปลอดภัยนะทางนี้ผมเคลียร์แล้วครับท่าน กัปตัน เหยี่ยวแดงตาบอดเคลียร์แล้วที่นี่ First Contact Sniper Ghost Warrior Contract สอง เอาละ ถึงตาฉันต้องเข้าไปสำรวจข้างในแล้วสินะ เตรียมอาวุธให้พร้อมงั้นเป็นไงบ้างกัปตันหมาป่าหัวงอกบอกเลยสิครับ โอ้ปล่อยเผาสแกน ทางนี้เจอแก๊ง Liger มาเพื่อน โยนป้อมปืนดักควายเฮ้ยบอกไรฟาดยังขามหัวกูวะเฮ้ยนี่มันป้อมปืนดักควายไม่ใช่ควายเออบ้าเอ้ยทำให้กูเป็นควายจนได้เออมันสอยกระไดข้าไอ้พวกหน่วย division มันมาอีกแล้วไปจัดการมันเลย พวกเราอีกส่วนหนึ่ง cover ในร้าน มึงเบิ่งก็หน้าบักฮาออกมามึงมันไผมึงคือเก๋าเถอะวะ มึงเก๋าเหรอ ออกมาดินี่ไม่ให้กูยิงซะ มึงอย่าหันบ่ว้ามันยิงกระด้งเอวข้าบ้าเลย เด้งใสถลายนอกพื้น <laughs> เอาละทางนี้ฉันเคลียร์นะเว้ย หมาป่าห้องออกเคลียร์แล้วแก๊ง Liger ฉัน take down หมดแล้วเหลืออีกฝั่งนึงรายงานฐานตอนนี้หมาป่าตาบอดเข้ามาในฐานคลังเชื้อเพลิงของมันแล้วครับ รู้สึกว่า จะมีพวก sniper ซุ่มสูงอยู่สินะซุยส่องสูงอยู่สินะต้องระวังตัวให้ดี ต้องหาจังหวะเข้าไป take down ศัตรู เอาละเจออีกหนึ่งรายแล้วไอ้หัวโปกหัวโล้นโกนใหม่ๆสินะเบิ่งก็น่าบักห่านี่เตรียมตัวอย่าเสียงดังนะ player กูใช้สมาธิทางในเมืองนิวยอร์กนี่มันเต็มไปด้วยแก๊ง Liger เลยว่ะ ปล่อยเผาสแกน โยนป้อมปืนดักควายไปเตรียมสอยหน้าผากกระบาลของพวกมันเฮ้ยใครโยนป้อมปืนดักควายมามึงอย่าเฮ็ดเฮ้ยมึงอย่าเฮ็ดเฮ้ยระเบิดแตกกระด้งด่าข้ากระเด็น เฮ้ยอย่าโผล่หัวไป ว้าว่าเอ้ยป้อมปืนดักควายกูเป็นควายอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยแก๊ง Liger อีกแล้วเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพวกนี้ สงสัยต้องกวาดล้างไม่หยุดไม่หย่อนซะแล้ววะ เออเหนื่อยสัสๆเว้ยเว้ยเว้ยอดทนไว้ก่อนคุณหมาป่าหัวงอกนายเป็นกัปตันของทีมนะเว้ยเอาละฉันต้องใช้สมาธิมันมาแล้วบอกหัวโล้น เข้าไป take ซี คิว พี ฮิสือ เลือดแตกน้ำแดงกระจุย เฮ้ยไอตัวไหนมันส่องข้าวะรู้สึกว่ามีศัตรูส่องซ่องอยู่ข้างบน ตรงไหนวะ มันจะใส่หานี่พวก Liger อีกแล้วโอ้โหคราวนี้กลุ่มใหญ่เลยเว้ย โจรป้อมปืนดักควายไปเตรียมสอยกระบาลดักควายอีกแล้ว ผมอยากจะบอกว่า The Division ภาคหนึ่งนี่มันจะมี Safe House ที่เป็นจุดที่เราต้อง ไปปลดล็อกนะครับ มันจะมีศัตรูอยู่ทุกชนิดที่มัน random เข้ามาให้เราเจอกด Safe House ให้หมด เพื่อเราจะได้เข้าไปทำการ save อย่างง่ายดาย เอาละฉันจะลุยแล้ว อย่าพูดมาก player เฮ้ย ไอ้พวกหน่วย Division บักฮานั่น บอกหัวงอก มันใช้ Striker หรือเปล่าวะ เฮ้ย มันมี sniper เขาคนด่าข้าบ้าเอ้ย กูลวก กระสุนติดในแงมดาบโอ้ย กูร้อนจังเลยเฮ้ยกระบาลข้าเด้ง เต็งเด้ง <laughs> เฮ้ยอย่ามั่ว What the fuck สักกระดัก นี่ฉันต้องลงไปข้างในจริงๆแล้ววะเนี่ย คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่แล้ววะ คงต้องบุกเข้าไปแล้ว นั่นมันรถถังหรือเปล่าวะ เฮ้ย player มึงโยนก้อนหินไปทำไม กูกดผิดขอโทษ สแกน เผาดู การสแกนจะทำให้เราเห็นกับดักระเบิดของมันนะครับ ศัตรูจะวางกับดัก หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของมัน เอาละ ไม่มีอะไร ถ้าเจอก็ต้อง take down ระยะประชิดแบบ ซี คิว บี เว้ย ต้องเข้าไปข้างในหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยฉัน ส่งคนไปลากตัวมันออกมา ไอ้พวกหน่วย Division มันแอบ cover อยู่ตรงนั้น ต้องใช้สมาธิ เล็งกระบาลพวกมัน เฮ้ย คิดจะล้อมฉันสินะ วางป้อมปืนดักไฟ เฮ้ย แดงจึงคือ เออกระบาลกูแตก เฮ้ย แดงจึงคือ ถ้าแดงจึงคือนี่คือระเบิดอาณาเขตวงนะครับ ระวังด้วย ศัตรูกำลังจะล้อมนาย หมาป่าหัวหอก อ่า ขอบใจมากไอ้แซค ผมต้องใช้กลยุทธ์แบบ ผงเบ้งแล้วจีนะ <laughs> ผงเบ้งอะไร เฮ้ย มันจอบอยู่ตรงนั้น ครับ ทุเรศป้อมปืนมันปาระเบิดไปใส่ป้อมปืนมันเลย เฮ้ยมันจะคิดทำลายป้อมปืนฉันงั้นเหรอ เบิ่งกันนะ ต้องใช้ sniper เจาะก็ต้องดาบทีละตัวสินะนี่ เฮ้ย ไปล้อมมัน มึงอะ ลูกพี่ ลูกพี่อ้วนไปจัดการมันเลย เดี๋ยวพวกเราจะเป็นกำลังสนับสนุนให้ เปิดโพสสแกน ไอ้อ้วนบิ๊กจีอีกแล้วใช่นะ ไอ้พวกรียูสเฮ้ย แดงจริงคึงยังว่าต้องคุย player อ่า ฉันรู้จังหวะดี player ฉันเป็น proficiency นะเว้ย เป็นกัปตันของทีม ลืมไปแล้วเหรอ เฮ้ย มันวางป้อมปืนดักไฟดักพี่อ้วนเรา เฮ้ย ไอ้เทคนิค ไอ้ tactician บอกบอก tactician สามจุดสี่สีม่วงอันตรายมาก เฮ้ย กูแรงกว่าละ มึงจะปาระเบิดใส่กูกูรู้ดี ไอ้ Division อย่าให้มันออกจาก cover ไม่ได้ บีบมัน บีบมันแล้วเข้าไปขยี้มัน Hello what's up สวัสดีเพื่อนๆชาว Division สองทุกคน ฉันต้องการอาสาสมัครไปลุย ไปช่วยหมาป่าหัวหงอกว่ะ ในเมืองนิวยอร์กพวกมึงสนใจไหม เฮ้ย พวกเราไม่ว่างว่ะกำลังจัดเตรียมทีมจะลง raid ว่ะ เนาะงั้นเหรอ โอ้โห ดู แต่ละตัว อันนี้คุณเป็นตัวแบกเพื่อนใช่ไหมมึงเนี่ย ฉันไม่ว่างจริงๆเว้ย ตอนนี้ต้องพาไอ้คนนี้ไปช่วยฟาร์มว่ะ โอเค งั้นฉันไปคนเดียวแล้วกัน ตอนนี้เงินก็หมดตูดเว้ย <laughs> ผมอยากจะบอกว่าถ้าใครจะชวนผมเล่น Division ในแบบเป็นทีม ผมอยากจะบอกว่าต้องขอขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นสาย พี วี อี นะครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะเล่นนะครับ หมดตูดนะครับ เพราะว่าในสายในสาย พี ซี เนี่ยอาจจะเล่นฟรีไม่เสียตังค่าเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ถ้าเป็น พี เอส นี่อาจจะเสีย พี เอส Pass ในการเข้าเซิร์ฟเวอร์เล่น ต้องขออภัยสำหรับคนที่จะชวนผมเล่นทีม เอาละเข้าเอื้อม เฮ้ยมึงอยู่นี่บ่ หานี่ เฮ้ยไอ้อ้วนบิ๊กจีมึงหนามากเลยนะเว้ย เฮ้ยมีมีซิกมาด้วยมึงเจอกูแน่ไอ้หัวงอก Division เฮ้ยอะไรแดงๆเฮ้ยกูร้อนกูดากเฮ้ยเฮ้ยเออ เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก <laughs> take down อ้วนบิ๊กจีไปแล้วหนึ่งตัว เอาละ ทางไหนอีกเหลือไอ้พวก tactician สินะ โยนป้อมปืนดักควายดักกระบาลไว้แล้วเราก็ไอ้อ้อมไปตุ๋ยกระด้งดากมันสินะ เฮ้ยทำลายป้อมปืนดักควายมันปล่อยเผาสแกน มันติดเผาเรามันจะเสีย damage เอาละ ยิงสอยกระดอยกระหน่ำ summer sale ไอ้ไลเกอร์ไอ้หัวถุงสไนสุมหัว เรียบร้อยภารกิจ mission update ต้องค้นหา bounty ของมันต่อไปสินะ โอ้ไม่ธรรมดานะพวกนี้เลเวลสามสิบสี่ tier ห้านี่ถ้าเล่นโซโล่อย่าประมาทนะครับขี้ด่าแตกทันที ยังมีศัตรูล้อมอยู่ทางด้านหลังนะเนี่ย จาก minimap ยังไม่หมดนะ เราต้องตามหาตำแหน่งของมันให้เจอ ถ้าเป็น Division ภาคสองนี่มันคือ Bounty นะ แต่ถ้าเป็น Division ภาคหนึ่งก็คือแบบภารกิจ safe house ปลดล็อก safe house อยู่นั่นเหรอโว้ยินดีต้อนรับสู่สนามรบนะครับกัปตันม้าป่าหัวหอก โดน take down มาหนึ่งครั้งเสียฟอร์มใช่ไหมล่ะคราวนี้อย่าเสือกเสียฟอร์มเลยเว้ย เออเออหมาป่าน้อยนายก็ระวังตัวด้วยละกัน ระวัง sniper ล่ะ ดูสิครับวิวมัน ทำน้ำได้สวยงามมากเลย Division สองเขาพัฒนาขึ้นมากูนึกว่า The Last of Us ดู แจ่มมากเลย เฮ้ยอย่าเสียงดังฉันกำลังใช้สมาธิเว้ย หมาป่าตาบอดเจอเป้าหมาย target แล้วหัวโล้นโกนใหม่ๆ เดินแก่งกระโปงโยกเยกย้ายไปมานี่ไงไม่หัวโล้นนี่หว่าทุยพูดผิด มันหัวทรง mohawk นี่หว่า แถมสูบบุหรี่ด้วยนะไอ้นี่เป็นตัวอย่างไม่ดีของเยาวชนเดี๋ยว กูจะเอาปืนไปสอยกระบ้องปากมัน <laughs> ต้องยิงกระบ้องปากให้ฟันแหกกระแดกซะหน่อยแล้ว ต้องเข้าไป take down โอ้ยจังหวะนี้มันส่องได้นี่หว่า อุ้ยแซบแซบ ดูดโอ้โหแซบจังเลยเดี๋ยวมึงได้แซบไปในยุเออ เสร็จมันก็ต้องได้เออ อย่าสูบบุหรี่นะครับมันเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชน เอ้หมาป่าน้อย อย่าเดิน เพ่นพ่านเอ็นอ่านย่อนย่านแบบนั้นสิวะอะไร <laughs> ระวัง sniper นะ Division สองมี sniper นะหมาป่าน้อยระวังตัวด้วย ใช่นายต้องระวังนะ ในฐานะฉันเป็นหน่วยคนซุ่มยิง sniper ฉันรู้ดีว่า มันมี sniper ในกองกำลังทุกที่นะเว้ยหมาป่าน้อยเธออย่าประมาทนะ ถึงเวลเธอจะเฉดนาฬิกาเต็มก็อย่าประมาทนะเว้ย ฉันเคยส่องพวก โหดโหดอึดถึกทงขุนทุยอึดถึกทนขุนพลคอเซ็นเตอร์มาหลายคนแล้วนะ นั่งหมาป่าน้อยอย่าประมาทแล้วกัน ไม่ได้จังหวะวะ เฮ้ย เอาบักฮานี่มึงบูอยู่ซื่อๆเว้ย เอาไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวจะส่องกระบาลให้ไปเฝ้า ดาบเท้าธุลีละอองของพญายมราชไอ้พวกคนชั่ว ฆ่าคนชั่วไม่บาปนะครับ ฆ่าคนชั่วมันไม่บาป บาปก็บาปน้อยได้บุญเยอะแผ่นดินจะได้สูงขึ้น โดยเฉพาะไอ้พวกแก๊งคอเซ็นเตอร์เนี่ย เฮ้ยมึงอยู่ซื่อๆที่ล่ะ หัวหน้าบอกว่าอย่าอยู่เฉยๆ กระสุนสังหารเขกกระบาลคนไม่อยู่ซื่อๆมึงซุยโนเพื่องอนคอแดงแจ๋เลือดแตกกระจุยน้ำแดงแตกกระจาย take down ไปแล้วเหยี่ยวแดงตาบอด take down เรียบร้อย เฮ้ยขอเบิ้ลอีกหนึ่งตัว เฮ้ยเหมือนมีเสียงใครร้องอ๊อกอ๊อกตรงนี้วะ เสียงมันไก่เลยเฮ้ยเสียงสุยหูกูวะ อะไรสุยหูก็เออ เรียบร้อยก็ต้องได้เฮ้ยไม่โดนนี่วะแก้ไข ฮานี่มึงดวงดีมึงมึงแขวนพระอะไรวะ ศัตรูเริ่มรู้ตำแหน่งนายแล้ว ขอตรวจจับนายได้ ขอบใจ เราต้องได้ย้ายตำแหน่งแล้ววะเพื่อน เอานะเลิกกัน หมาป่าแดงเออช่วย เหยื่อแดงตาบอดย้ายตำแหน่ง cover ด่วน บรรจุกระสุนเตรียมพร้อมเอาเป็นกระสุนเจาะเกาะแล้วกันเผื่อเจอไอ้นั่นเกาะเว้ยฉันเดินชมวิวลุยน้ำเล่นไปเรื่อยๆมันฟินจังเลยวะ <laughs> หมาป่าน้อยโคตรฟินเลยวะดูวิวนั่นสิ The Division สองไม่ธรรมดานะเว้ย เออ งานก็ดีจริงเว้ย Ubisoft กูขอชมมึงเลย จากใจเลยว่ะ Sniper Ghost Warrior สาม Tom Clancy The Division Sniper Ghost Warrior Contract สอง Tom Clancy The Division ภาคสอง